อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
ฮาแลนด์กด ห้า แฮตทริกพรีเมียร์ลีกเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ เผยอีกหนึ่งสถิติที่เออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์จัดให้คือการเป็นนักเตะที่สามารถทำแฮตทริกได้ถึง ห้า ครั้ง เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีก ฮาแลนด์เป็นเจ้าของรางวัลรองเท้าทองคำดาวซัลโวพรีเมียร์ลีก เพียงปีแรกที่ย้ายเข้ามาเล่นในอังกฤษ พร้อมทำสถิติต่างๆนานา เช่นเดียวกับการฟาดรางวัลเกียรติยศส่วนตัวสารพัดโทฟี่ เช่นล่าสุดที่เป็นเจ้าของรางวัลนักเตะแห่งปีของสมาคมนักฟุตบอลอาชีพอังกฤษ พี เอฟ เอ ซึ่งประกาศเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว สำหรับซีซั่นนี้ความร้อนแรงของดาวยิงนอร์วีเจียนวัย ยี่สิบสาม ก็ยังคงมีอยู่ด้วยการกดไปแล้ว หก ประตูจาก สี่ เกมแรกพรีเมียร์ลีก มีการเปิดเผยสถิติจาก บี บี ซี ว่าฮาแลนด์เป็นคนที่ทำ ห้า แฮตทริกได้เร็วที่สุดในพรีเมียร์ลีก โดยใช้เวลาเล่นเพียง สามสิบเก้า นัดเท่านั้น ทำลายสถิติของรุดฟานนิสลอยอดีตหัวหอกแมนยูลงย่อยยับ เมื่อรุดฟานนิสลอยใช้เวลาถึง เจ็ดสิบสาม เกมถึงจะทำสำเร็จ ส่วนถัดจากฮาแลนด์และฟานนิสลอยก็ยังมีลุยส์โซเลสจากลิเวอร์พูลที่ทำไป แปดสิบหก เกม อลันเชลเลอร์จากแบล็กเบิร์นและนิวคาสเซิล หนึ่งร้อยสิบ เกม และแฮร์รี่เคนจากสเปอร์ หนึ่งร้อยสิบห้า เกม ทั้งนี้ หวนมาริโอผู้ช่วยกุนซือแมนซิตี้ที่ช่วงนี้ต้องลงคุมทีมแทนเป๊ปกัวเดโอล่าที่เขาผ่าตัดแผ่นหลัง ก็เอ่ยชมฮาแลนด์หลังเกมว่า ชายคนนี้เกิดมาเพื่อยิงประตู และเขาจะมีชีวิตอยู่เพื่อการทำประตู มันจะไม่เซอร์ไพรส์หากว่าเขาสามารถทำลายสถิติของตัวเองในซีซั่นที่แล้ว แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไร หากเขาจะทำไม่สำเร็จ เออร์ลิง ฮาแลนด์ยืนยันตัวเองยังมีความกระหายเต็มที่เหมือนเดิม แม้จะเพิ่งผ่านฤดูกาลที่ประสบความสำเร็จสูงสุด หลังตะบันแฮตทริกช่วยแมนซิตี้ถล่มฟูแล่ม ห้าหนึ่ง มาเริ่มต้นแบบสะเพร่าเล็กน้อยแต่เราก็จบมาด้วยดี มันเป็นชัยชนะที่สำคัญ เราเข้าสู่ช่วงเบรกทีมชาติจากการชนะ สี่จากสี่ เกม มันเป็นการเริ่มต้นฤดูกาลที่ดี ทุกๆปีสโมสรก็เป็นแบบนี้แหละ เราออกสตาร์ทช้านิดหน่อย และสะเพร่านิดหน่อย เพราะเราต้องเล่นจนถึงเกมสุดท้าย เพราะเราเป็นสโมสรที่ดีที่สุดมันก็เป็นแบบนี้ เราจะดีขึ้นเรื่อยๆจากที่นี่ เมื่อถูกถามถึงการที่เขาทำแฮตทริกใส่ฟูแล่มฮาแลนด์กล่าวว่า ผมกลับมาแล้ว ผมไม่ได้มีปัญหา ผมยังกระหายอยู่เสมอ ไปเป็นฤดูกาลใหม่และผมก็พร้อมสำหรับเขา เมื่อถูกถามว่าทีมต้องการเป๊ปหรือไม่ เนื่องจากพวกเขากำลังทำผลงานได้ดี โดยที่ไม่มีกุนซือชาวสเปนคุมทัพข้างสนาม ฮาแลนด์ตอบว่า มันเป็นคำถามที่ดี ผมคิดว่าเราคิดถึงเขา และเขาก็คิดถึงเราเช่นกัน ดังนั้นเราจึงตั้งหน้าตั้งตารอคอยที่จะได้เขากลับมา อังเก้ ปอตโคกูกุนซือสเปอร์ออกมายกย่องซงเฮอร์มินกองหน้ากัปตันทีมที่ตะบันแฮตทริกในเกมบุกถล่มเบอร์สลีย์ ห้าสอง ว่ามีความโดดเด่นในทุกภาคส่วน เราได้รับการทดสอบหลังจากมีสกอร์ตามหลังเรารู้ดีว่าเบอร์สลีย์จะเข้าหาเราและบีบกดดันผมชอบวิธีการที่เราจัดการกับเรื่องนั้นเราสงบและทำงานหนักมากเราใส่เกียร์มากขึ้นในครึ่งแรกและคว้าโอกาสของเราได้ เราเติบโตในเกมและเมื่อคุณตามหลังมันก็มี สองสาม วิธีที่แตกต่างที่จะทำ มันเป็นเกมเยือนที่สามจากของเราสี่นัดในลีกและผมชอบวิธีที่พวกเขารับมือกับงานนี้มาก ซงเฮอร์มินโดดเด่นเขาเป็นผู้นำที่โดดเด่นโดยวิธีการที่เขานำเสนอตัวเองในทุกๆวันการฝึกซ้อมเขาเป็นผู้นำของเราในวันนี้ จากนั้นเขาก็มีคุณภาพในการคว้าโอกาสของเขาผมยินดีกับเขามาก เจมส์ เมดิสันก็ดีเห็นได้ชัดว่าเขามีพลังสร้างสรรค์ของเราเขาเป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพและเป็นคนที่มีคุณภาพ เออร์ลิง ฮาแลนด์ศูนย์หน้าตัวเก่งของแมนซิตี้เห็นใจฟูแล่มที่เสียประตูแบบไม่สมควรในช่วงท้ายครึ่งแรก ฟูแล่มที่ตามตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง กับเสียประตูสำคัญให้กับแมนซิตี้ในช่วงท้ายครึ่งแรกจากลูกโหม่งของนาธานอาเก้ บอลพุ่งผ่านมือมานูเอลอาคานจี้ที่ยืนอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าโดยพยายามเบี่ยงตัวหลบเพื่อไม่ให้บอลเปลี่ยนทิศทางแต่ก็ถือเป็นการรบกวนผู้รักษาประตูอย่างชัดเจน น่าแปลกที่ผู้ตัดสินไมเคิลโอลิเวอร์และผู้ตัดสิน วี เอ อาร์ กลับมองว่าอาคานจี้ไม่ได้รบกวนการเล่นแม้จะเป็นเรื่องจริงที่บอลไม่ได้สัมผัสตัวก็ตาม มาโกซิวาผู้จัดการทีมฟูแล่มให้สัมภาษณ์หลังเกมไม่พอใจการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินอย่างมากและเป็นไปไม่ได้เลยที่ วี เอ อาร์ จะมองไม่เห็น ขณะที่เลโน่กว่าจะพุ่งตัวออกไป ก็บอลผ่านอาคันจี้ไปแล้ว ด้านฮาแลนด์ก็ยอมรับตามตรงว่าประตูที่สองของแมนซิตี้ไม่สมควรให้เป็นประตู มันเป็นจังหวะล้ำหน้าผมรู้สึกแย่แทนพวกเขาจริงๆเป็นผมก็คงหัวเสียสุดๆเหมือนกันมันคงเป็นความรู้สึกที่แย่มาก